เย็นๆนะครับ เฮ้ยทำไมขมับบวมๆตกมันบ่
ยัง
ใช่บ่ โอ้ ใกล้แล้วบ่ลุง ก็วันนี้เราพามาดูความรอ ของพี่
โอ้ย
ครับผมพบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม สวัสดีคุณลุง
โอ้ยสวัสดีสวัสดี
เยอะ
หลานชาย
ก็สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ
โอ้โห
เฮ้ยทำไมขมับบวมๆตกมันบ่
ฮะ ยัง
ใช่บ่ โอ้
มันจะใกล้แล้ว
ใกล้แล้วบ่ลุง
จะเริ่มแล้ว
ก็วันนี้เราพามาดูความรอ
เดี๋ยวมันจะถึงฤดูมันแล้ว
ของพี่พลายสมคิดนะครับ FC
จะถึงฤดูมันแล้วมันจะอยู่ทำไม
พลายสมคิด
มันก็เริ่มตกมันจะเริ่มแล้วเนาะ
หนุ่มวัย30 ปีนะครับ โอ้ ทำไมไม่เล่นดินไม่ชอบเล่นดินบ่
ฮะ
ไม่เล่นดินบ่หรือว่าล้างออก
โอ้ ทางรุ่นนี้ไปเล่นดินทำไม ไม่นึกว่าคนแก่บอก
อ๋อ ก็คุณลุงฝึกมาดีเลยนะครับนี่พลายสมคิดนี่ วันนี้ได้อะไรกินข้าวครับ
ยังไม่รู้เลย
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 <laughs> ทางนี้ฝนตกแรงไหมลุง
ฮะ
ฝนตกแรงไหม
รั่วนี่ มันจะพอเพียงอะไร
แต่ข้างบนก็ตกแรงอยู่นะครับ FC แรงอยู่ครับ ก็บรรยากาศ
อยู่นี่ก็เล่นๆนิดหน่อย
บ้านสวนของคุณลุง
อะไร
คุณลุงมะ หอมหวนบ่
หอมหวน
หอมหวนหอมหวนคุณลุงมะหอมหวนนะครับ
เมื่ออุดูน เนาะ
มือ คุณลุงมือ คุณลุงมือหอมหวน วัย70บ่ลุง
70แล้ว
70เท่าไหร่แล้วครับ
70ถ้วนๆนี่แหละ
อ๋อ 70ถ้วนๆ
นี่ พรุ่งนี้จะเอาหญ้าไปปลูกอีก
นี่ครับดูนะครับนี่อันนี้คือหมักไว้นะครับนี่ออกรากแล้ว
ออกรากแล้ว
ออกรากแล้วนะครับ
ช้างมันกินไม่หมดแล้วก็เก็บ
แล้วหน่อไม้ดิ ออกไหม หน่อไม้ก็
หน่อไม้ออก
ออกเรื่อยๆออกเรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆ ต้นสองต้น นี่พรุ่งนี้ก็จะเอาไปปลูกเนี่ยมันกินไม่หมดแล้วก็จะเอาเก็บไว้
ก็เป็น บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศบ้านสวน ก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็หนุ่มพลายสมคิด ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเนื้อมีนวล ใช่ไหมลุง แสดงว่า
อ้วนแล้วอ้วนแล้ว
นี่เริ่มจะสมบูรณ์แล้วนะครับนี่ เพราะว่าวันนั้นเรามาถ่ายคือ ท้องเสียใช่ไหม
ท้องเสีย
ท้องเสียครับท้องเสีย
5-6 วันเนาะ
โอ้โหนานนานขนาดนั้นเลยนะลุง ก็วันนี้ก็รู้สึกว่าจะมีเนื้อมีนวลมากเลยนะครับ
นี่กินยาก
กินหมดไหมนี่ทำไมกินเยอะแท้
อันนี้มันจะยังไม่อิ่มอีก
อ๋อยังไม่อิ่มนะ
เดี๋ยวจะกินหมดนี่ก็จะให้อีก
ให้ตอนไหนตอนดึก
ก็ไม่ดึกประมาณสัก
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
ครั้งเดียว
ครั้งเดียว
อีกหนึ่งครั้ง ให้เยอะไหมทีนี้
เนี่ย ก็ลดนี่หน่อย
อ๋อลดมานี่หน่อยนึง
ดูให้มันกินนี่กินหมดก่อน
ก็บรรยากาศดีมากเลยนะครับหลังฝนตกครับเมื่อกี้ ส่วนมากเขานอนกี่ทุ่มนี่
ถ้า ไม่รู้ว่า บางวันก็มันก็2 ทุ่มมันก็นอนแล้ว ถ้ามันสบายอย่างนี้ก็2 ทุ่มมันนอนแล้ว
ถ้าตื่นดิ
ตื่นก็มัน4 ทุ่ม4 ทุ่มก็ตื่นครั้งหนึ่ง
นอนสองครั้งว่างั้น
นอนสองสามบางวันก็สาม
ครับผม
ตี 4ก็ยังนอนก็มี ตี 4ยังทิ้งตัวนอนเลยนะ
ก็ อ๋อยังไม่ตื่น
ก็ไปตื่นตี 5
ตอนตื่นสายว่างั้น
ตื่นสาย
แล้วคุณลุงตื่นกี่โมงทุกวัน
ก็ตื่นตี
ตี 5:30 นึกว่าตื่นตี
5:30เนาะ ออกจากบ่ออกจากที่นอนก็ตี
4
5แต่ตื่นตั้งแต่ตี 3
งาปีนี้ก็ถือว่าออกเร็วนะครับ FC ออกเร็วเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนมาอยู่ใหม่ๆยังไม่ค่อยได้เนาะ
ยังไม่ค่อยกำลังถึงกันอยู่
กำลังถึงกันนะครับ แต่ว่าดูปีนี้นี่มานี่รู้สึกว่าจะมี เรียกว่าจะไขว้กันแล้วนะครับ FC เราไปถ่ายข้างหน้าดู
ก็อย่างน้อยก็ใส่เนาะ
นั่นแหละไขว้ออกมาเยอะอยู่ครับ
ประมาณ ไม่ถึงคืบหรอก
นี่ครับ สวยงามเลย ก็เป็นช้างที่ มีหุ่นและรูปร่างแล้วก็งาสวยเหมือนกันนะครับ สมส่วน ไม่สูงไม่ใหญ่พอดี
มาดูดิควานเขาก็ยังรูปหล่อเนาะ
เนาะสุดยอดจริงๆครับลุง แมนแล้ว พูดอีกถูกอีกครับ เห็ดออกไหมนี่ ปีนี้ได้กินเห็ดแล้วบ่
ยังเลย
ยังไม่กินเลยนะ เอาแล้วไปออกอยู่ในเห็ด
ไม่รู้เลยเนาะเพราะคนไม่เคยไปหา
อ๋อแล้วแถวนี้ไม่มีบ่
ไม่รู้จะไปตรงไหน
ไม่แถวนี้ไม่ออกบ่ลุงเห็ดปลวกนะ ไม่ออกเลยนะอ๋อ
ไม่กล้าเข้า กลัวหลงป่า
ก็พระชมเคสนี่ทรงสวยเหมือนกันนะครับ ทรงสวยเหมือนกันนะครับ FC เขาเคยทับไหมลุง ไม่เคยให้ทับเลยนะ สักครั้งเลย เป็นเพราะอะไรครับ
อะไร ก็ไม่ให้ทับ
ไม่ขยายพันธุ์น้อยอย่างนั้น
ไม่ขยายพันธุ์
ไม่ขยายพันธุ์นะครับ เขาว่า
เขาให้ไปทับอยู่แต่ไม่ไปทับ
ช้างทับนี่
มันจะอันตรายเยอะ
จะเปลี่ยนนิสัยจริงบ่ลุง คนเห็นคนเขาว่านะจริงไหม
จริงด้วยแหละเนาะ
จริง
แต่ตัวไหนมัน นิสัยมัน ไม่ดีแต่ตัวไหนเขาดีเขาก็โอ้เขาก็ว่าดีแหละ
เออใช่เนาะ แต่ของเรา
เพราะว่าบางทีมันไม่ทำถ้ามันไม่ทำคนกับมันจะทำตัวเมียเขามันก็ยาก
อ๋อครับผม
นี่มันมีหลายช่วง
มันเขาเรียกว่ามันมีหลายปัจจัย
ถ้าตัวเมียไม่ให้ก็มันจะทำตัวเมียเขา
ถ้า ใช่ครับ
แล้วทำไง
ก็บางครั้งก็อาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้น
เกิดขึ้น เราช้างพลายด้วยเราก็ไม่ให้มันทับ ถ้ามันทำก็ไม่เหมือน
ถ้า
ตัวไม่มีงาที่ไหนตัวงาก็เป็นตัวแบบมัน
ใช่ครับมันก็เจ็บเหมือนกันเนาะ ถ้าเขาเรียกว่าถ้าได้ทำครั้งหนึ่งนี่ถือว่าสอนเหมือนกันครับใช่ไหมลุง
ของแข็งมันเยอะ เท่ากันกับฝึกมันแหละ
เหมือนกับสอนไว้ในตัวนะครับ ก็แสดงถ้าทำปุ๊บนี่ เขาเรียกว่าเดี๋ยวจะติดนิสัยนะครับ ถ้ามีอาการอย่างนั้นเราก็ไม่เอาดีกว่า ปล่อยให้ดูแบบ รอๆยืนรอๆเท่ๆ
เนี่ย
เท่ๆมันลุง
สบายสบาย
สบายสบาย
เหมือนกับอยู่ใกล้ตัวเมียอย่างเงี้ยมันไม่เคยเดือดร้อน
สไตล์บ้านนา ตัวเมียนะ ไม่เป็นไร
เพราะว่าช้างมันไม่เคยทับเนาะ
อ๋อ
มันก็อยู่ปกติ
แต่ก็เขาเรียกว่า เวลาตัวเมีย
มันไม่หึงไม่หวงนะ
ดมอะไรก็ธรรมดา
ธรรมดา
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร เพราะว่าใช่
ก็เขาจะมีช่
มันจะคึก
วงห้าวเหมือนกันเลยเนาะ ช่วงห้าวส่วนมากจะเป็นหน้าหนาวใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่หน้าหนาว
หนาวนี่ก็ทุกลมมากก็มัน จะขึ้นแล้ว
ก็ปลายฝนต้นหนาวนี่แหละเนาะ ช่วงเวลาเขาอ้วน
เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรนี่แหละ
ครับ นี่คือสวนกล้วยนะครับ ออกเครือเลยนี่
ดูออก10 กว่าเครือเลยเนาะ
อลังการนะครับ นี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆนะครับบ้านคุณลุง ดูครับนี่คือสวนกล้วยนะครับตุกกล้วยอะไรฝั่งนี้
กล้วยอะไร
น้ำว้าบ่
น้ำว้า
กล้วยน้ำว้า
น้ำว้ากล้วยไข่
อ๋อ นี่ครับบริเวณบ้าน สะอาดสะอาด
หอมทองกำลังจะขึ้น
ไหนโอ้หอมทอง
หอมเขียวก็ออกแล้วหนู
สุดยอดจริงๆนะครับบ้านคุณลุง สุดยอดสุดยอด
นี่เขาเรียกว่าทำกิน
เขาเรียกว่า
ไม่ใช่ทำขาย
อยู่แบบ เศรษฐกิจพอเพียง
ทำพอที่ได้กินกับเขาก็เอาไป
โอ้ บ้านคุณลุงนี่สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับนี่ ก็ FC แวะมาหาได้นะครับ มาถึงนี่เห็นเลยหลังคาสีแดงๆงายาวๆมีอยู่เชือกเดียวแหละครับนี่อยู่ฝั่งนี้นะครับ มาหาเลยใช่ไหมลุง <laughs> โอเคครับผม ก็วันนี้ พามาหาหนุ่มหล่อ วัย30พ่องางอนนะครับ ก็บ้านของคุณลุง เป็นบ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วสักไปด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนาน ครับผม สวัสดีครับ